ถ้าคุณตรงใจวิธีนี้นะ
ต้องไปตัดสินงานอื่น
เป็นงาน
ครับ
ผมไม่ต้อง
ครับ
งานผมเอาตามความเป็นจริง
ครับ
สวยก็คือสวยไม่สวยก็คือไม่สวย ถ้าไม่สวยแล้วคุณไปให้เขาเนี่ยนะ โอ้มันหมายความว่ายังไง
งานถ้วยของรางวัลอาจารย์สุรพลนะครับทำให้พระราคาแพงขึ้น
ใช่แต่ว่า ผมไม่ได้หวังแบบที่คุณคิดนะ
ครับ
ว่า ตวงใจเขา ไอ้คำว่าตวงใจเราก็รู้ แต่ทีนี้มันไม่สวยเราจะให้เขาทำไม
พระไม่ติดรางวัลพระไม่แท้แต่ติดรางวัลไม่สวยแต่ติดรางวัลอย่าทำนะครับเพราะว่า
นะ
ไอ้คนซื้อเนี่ยเขาไปตรวจสอบพระอีกทีหนึ่งนะครับขายไปแล้วอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม งานผมถนัดเส้นใหญ่ ท่านยังมาเลย
ครับ
อย่าให้เอ่ยชื่อนะครับ
ครับผม
เส้นใหญ่